อ่า สวัสดีครับ ผมทันนะฮะ วันนี้ คืนนี้แล้วกันเราจะมาจัดสเปคกันนะฮะ สเปคเนี่ยสามหมื่นนะฮะสามหมื่นมีคนขอมาค่อนข้างเยอะเลยฮะในในเพจแล้วก็ในคอมเมนต์เนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่าว่าสามหมื่นเนี่ย ได้อะไรบ้าง เพราะว่าสเปคนี้เนี่ยเหมาะกับการเล่นเกมไปด้วยแล้วก็สตรีมไปด้วยนะครับ ผมที่คิดไว้แล้วเนี่ยเป็น Intel แน่นอนนะฮะ Intel แน่นอนครับ อ่าก่อนอื่นเลยเราเนี่ยไป ลุยที่ Advanced กันก่อนนะฮะ ว่า มี ซี พี ยู ที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อน Intel จะมีไหมถ้าไม่มีก็ เจ ไอ บี นะครับ ไม่มีก็ร้านอื่นเรื่อยๆครับ นี่นะฮะ แอร์ ร้อนจังเลย เพิ่งอาบน้ำมานะฮะ <coughs> โอเคก็จะถือว่ายังพอที่จะมีอยู่นะฮะ ยังพอที่ที่จะมีอยู่ ผมเลือกเป็น Intel ตัวนี้เลยกัน ไอ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ ผมกดใส่ตะกร้าก่อนแล้วกัน อ่า เดี๋ยวมีเหตุผลนะฮะว่าทำไมเอาตัวนี้ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกนะฮะ มันมีเหตุผลเสมอนะครับ ในการเลือกซื้อของแต่ละอย่างนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังเปียกอยู่เลย ยังยังไม่แห้งดีนะฮะ ก็คือลุยนะฮะ ตอนนี้ ลุยอย่างเดียวนะครับ บอร์ดเนี่ยก็เป็น เอาเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ มะใหม่ๆนะฮะ บอร์ดเริ่มต้นแล้วกัน จะได้ไม่วุ่นวายอะไรมาก แล้วก็ขอที่มี เอ็ม ดอท ทู นะฮะ เอ็ม ดอท ทู สำคัญเลยทีเดียวนะฮะ เอ็ม ดอท ทู อันนี้ไม่มีนะฮะ อันนี้มี เอ็ม ทู แต่ว่าไม่มี อ่า ไบโอสตาร์ ผมไม่ ผมไม่ค่อยเล่น ไบโอสตาร์ สิ แต่ถ้าเขาสปอนเซอร์เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อ่า ผมว่าเป็น เอ็ม เอส ไอ แล้วกัน เพราะว่า เอ๊ะ อันนี้มันอันเดียวกันหรือเปล่า ต่างกันไงอ่ะ ขอดูก่อน อ๋อ มีพอร์ตขึ้นมาหนึ่งอัน โอเค งั้นผม เอ้ย เดี๋ยวนะ Adlocks อืม ตัวนี้ก็น่าสนใจ แต่ผมเอาเป็น เอ็ม เอส ไอ แล้วกันฮะวันนี้ โอเค ยังไงก็ใช้ได้แน่นอนครับ เอ็ม เอส ไอ นะครับ เฮ้ย แต่แอร์ร้อนจริงว่ะ ทำไมแอร์ร้อนครับเนี่ย แอร์ไม่เป็นร้อนหรือว่าผมร้อนเองวะเนี่ย แป๊บนึงนะ ขอลองดูก่อน อ่ามา ส่วนเรื่องการ์ดจอนะผมมองว่า มือสองจริงก็ยังโอเคนะฮะ จริงๆนะ มือสองอ่ะ เพราะไปเล่นมือหนึ่งเนี่ย มันไม่ มัน มันจะมีให้เล่นไหมเนี่ย ไม่ ไม่มีเลยครับ การ์ดจอขอข้ามไปก่อนฮะ ต่อไปเราไปที่แรมกันก่อนนะฮะ แรม แรมเนี่ยรู้สึกว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ยน่าจะ บัตรน่าจะได้แค่สองหกหกหกนะฮะหรืออาจจะสามพันสองไม่แน่ โอเคสามพันสอง เราก็จัดสามพันสองมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแรม ผมได้แบบโคตรโคตรถูกเลยนะถ้าแบบถ้าใครจะเอาตามผมนะ อ่าแต่ไม่ใช่แอดไว้นะ ผมเข้า Shopee ก่อน ผมบอกเลยแรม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 รุ่นนี้เนี่ย ถูกมากถูกจริงๆครับ เฮ้ยมัน อ่ะอันนี้สำหรับใครงบน้อยนะผมแนะนำสำหรับใครใครงบน้อยนะ Colorful RAM อ่า เดี๋ยวรู้เลย Colorful RAM ราคาโคตรดีนะฮะ สินค้าทั้งหมดก่อน อ่า ดูครับ แรมขนาดแปดกิกบัตสามพันสองร้อยประกันสามปีนะฮะ แต่ปกติแล้วเนี่ยแรมเนี่ยจะกันแบบ lifetime นะฮะซึ่งแรมมันไม่ได้พังง่ายขนาดนั้นนะฮะ ราคาในโคตรดีครับซื้อสองอันนี้เพิ่งเท่าไหร่เอง ยังไม่ถึงสามพัน สองพันเท่าไหร่เองเนี่ยสองพันนิดๆเองครับสองพันสี่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบโคตรประหยัดนะฮะ แต่ถ้าใครแบบเอ้ยขี้เกียจอะ สั่งแอดไว้ทีเดียวเลย ก็แนะนำเป็นแรมของ พี เอ็น วาย นะครับอ่าประกันก็เป็น Lifetime นะเป็น แอล ที นะฮะ เหมือนทั่วไปนะแต่ถ้าใครจะเอาถูกจริงเนี่ยก็แนะนำเป็นอันนี้นะฮะ ก็ลองเลือกดูนะฮะผมก็เลือกเป็นตัวนี้แล้วแล้วกัน สองตัวนะฮะ แต่ถ้าเลือกอันเมื่อกี้ก็ประหยัดเงินไปได้อีกนิดนึงนะ อืมก็แล้วแต่คนชอบเลยจริงๆ อันนี้ไม่ห้ามกันแล้วกัน เคส power R case เคส power ผมเอาที่ร้านนี้ครับแต่ว่าพวก เอส เอส ดี เนี่ยผมผมมองว่า มันมี เจ ไอ บี ตอนนี้มันมีลดราคาอยู่นะฮะ ซึ่ง เอส เอส ดี ของ เจ ไอ บี ตอนนี้ ดับเบิลยู ดี Blue เนี่ย ราคาดีมากนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขายังลดราคาอยู่หรือเปล่าแต่ที่เราแต่ที่ผมดูล่าสุดอะก็คือ ลดราคาดีมากเลยนะฮะ อ่าลดอยู่ปะเอ่ย ไม่ไม่ลดเลยฮะ ลดปะวะ ไม่ไม่ลดแล้วจริงๆอันเนี้ย จริงๆ ดับเบิลยู ดี Blue ตัวเนี้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ ดับเบิลยู ดี Blue ตัว ห้าร้อยกิกเนี่ย พันหก อ่า แล้วก็หนึ่งเทเนี่ย สามพัน นะฮะซึ่งโคตรแจ๋วแต่ว่าเขาไม่ลดราคาแล้วผมก็ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดไปก่อนเผื่อเขามีการ์ดจอนะฮะ เคสก็อะไรก็ได้นะ Antec ปะ คุ้มดีและ Antec สักพันต้นๆนะพันต้นๆก็ดีแล้วนะครับอ่าพันนี้นี่พันห้าเลยไปพันสี่ห้าสิบ พันสี่ห้าสิบกันเพราะว่าพัดลมข้างหน้าครบมีมีพัดลมหลังอีก ถือว่าดีดีมากนะฮะ จัดไป อ่าแล้วก็ ต่อไปเนี่ยเป็น อะไรดี โอ้ย ไหนเอ่ย ต่อไปเป็น power นะครับ power นี่ โหอันนี้กี่บาทแล้ววะเนี่ย อันนี้ผมจัดไม่ได้คิดเลยนะ คือตายดาบหน้าอย่างเดียว เว้ย การ์ดจอ โหนี่สามหมื่น สามหมื่นเท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะไปแล้วนะตอนนี้ น่าราคาน่าน่าจะไปนิดนึงแล้วล่ะ อ่าเดี๋ยวจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดไปก่อนนะ อ่าเอาเป็นตัวถูกสุดเลยแล้วกันนะ Power Supply Aero Cool United นะครับตัวนี้หกร้อยวัตต์มีแปดสิบพัทไว้นะครับ ก็โอเคอยู่แล้วประกันสามปีนะครับ เน้นใช้งานจริงๆ มาผมจะพยายามใส่ของที่แบบราคาถูกแล้วก็คุณภาพโอเคนะครับ คือคุณภาพก็ ทีมันก็ตามราคาแต่มันก็มีของบางอย่างที่มันก็ ถูกแล้วก็น่าแล้วก็ราคาน่าครบนะสำหรับ เอส เอส ดี เนี่ยผมเอาเป็น ห้าหนึ่งสองนะครับ ตัวเดิมเลยแล้วกัน ดับเบิลยู ดี Green นะฮะ เพราะว่า Blue เนี่ยมันไม่ลดราคาแล้ว ก็ มาซบ Green แทนแทนแล้วกัน เขาไม่ลดแล้วครับที่ เจ บี ตอนแรกมันลดราคาดีมาก ถ้าซื้อตอนนั้นนะโคตรแจ่ม อ่า ประมาณนี้แล้วกัน อ่า ก็มี ซี พี ยู บอร์ด แรม เคส power เอส เอส ดี ขาดแค่การ์ดจอนะครับ การ์ดจอเนี่ย ถามว่ามือสองดีไหม มือสองไปเถอะครับ จริงๆ อ่า สมมติผม ถ้าเอา ถ้าเอาใหม่ เอาใหม่หน่อยนะ หรือว่า เฮ้ยแต่ แต่เฮ้ยแต่ถ้าเอาเก่าได้ได้แรงมากเลยนะ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ไหม เออ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ หมื่นกว่าบาทนะ ผมจำได้ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ย อ่า ถ้าหาร้านที่ค่อนข้างไว้ใจได้เนี่ย โอ้ Shopee หมื่นหกเก้าหัวแพง แพงไปว่ะ ถ้าสักหมื่นสี่ก็น่าเล่นนะ หมื่นสี่อย่างเงี้ย ถ้าหมื่นสี่คือแจ๋ว แจ๋วเลย นะฮะ ตอนนี้รอบมาหมื่นหกกว่า อืม เฮ้ย แต่คือการ์ดแต่คือการ์ดมันแรงมากนะ เราต้องเข้าใจตรงนี้ว่าการ์ดมันแรงมาก แล้วเล่นเกมเนี่ย สามหมื่นเนี่ย การ์ดจอเป็นมือสองเนี่ย แม่งคุ้ม คุ้มจริง นะฮะ แต่เรื่องประกันก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อันนี้สำหรับใครที่ทำใจไม่ได้เนี่ยก็ ลำบากหน่อยนะ ยุคนี้ แต่ถ้าจะเอา ลงมาอีกหน่อยเนี่ยก็เป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ไหม เออ เพราะว่าตอนตอนนี้ผมขอเน้นเป็นเป็นเป็นมือสองแล้วกัน หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เอาเป็นตัวหกกิกนะ ถ้าหนึ่งศูนย์หกศูนย์เนี่ยขอเป็นตัวหกกิก เพราะว่าราคาเนี่ยมัน มันดีกว่านะฮะ แต่ถ้าถามว่าความแรงเนี่ยห่างกันไหมห่างกันแน่นอนครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ อ่า หมื่นกว่าบาท แต่ถ้าหมื่นกว่าบาทเอาเป็นมือหนึ่งเลยเนี่ย คุณก็จะได้แค่หนึ่งหกห้าศูนย์ครับ แต่ถามว่า stream เกมได้ไหมเฮ้ย stream ได้นะเว้ย เออ หรือว่าเอาเราเอาใหม่ๆไหม จริงๆเนี่ย ถ้ามีคนแบบ ถ้าเป็นไลฟ์หรือว่าอะไรเงี้ย ถ้ามีคนช่วยคิดผมเนี่ยแม่งแม่งโคตรดีเลย เออ แบบมีคนช่วยคิดว่าแบบ เออ ใช้ใช้อะไรดีอะไรอย่างงี้นะ เออ ผมผมว่าโอเคเลยนะ อ่า วันนี้ผม เล่นใหญ่แล้วกัน หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วกัน เผื่อแบบแรงๆเลย stream เกมได้นะครับ อันนี้ครบครันนะครับ เป็นร้านมือสองที่ อันนี้เชื่อถือได้แน่นอนนะ ผมผมคิดว่าเชื่อถือได้เพราะว่าเขาก็ขายมา เออเขาขายมาเขาขายมาหลายใบอ่ะอ่าถ้าให้พูดอย่างเงี้ย เขาขายมาหลายใบ เราก็ลองดูเนี่ยเขาขายเออมีดงมีดาวมีแบบร้านน่าเชื่อถือแต่ถ้าไอ้ที่ยังไม่มีดาวเนี่ยก็ อย่าเพิ่งไปอะไรมันนะฮะ อ่าอันนี้เอ้ยอันนี้มีอันนี้ก็มีดาวเหรอหรือไง นี่ตัวสุดท้าย หนึ่งห้าเก้า มีกล่องประกันเจ็ดวัน แต่ถ้าพังก็หนักใจนะซื้อคอมมาเนี่ย คือเข้าใจนะว่าแบบถ้าพังเนี่ยแม่ง สุดๆเลยนะ อืมหงอยแป๊บขอขอหงอยแป๊บหนึ่ง ขายดีแล้วกันดูแบบ เขาก็ขายราคานี้เนาะ เนี่ย แต่มันเป็นมือสองที่แบบขายราคาโหดมากเลยนะ เออ ผมคิดว่า ถ้าเราเอา มือหนึ่งล่ะแต่มือหนึ่งอ่ะคือเข้าใจแหละมันก็ได้แค่หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์จริงๆ หนึ่งหกห้าศูนย์อันนี้ต้องชั่งใจนะว่าถ้าเอาหนึ่งหกห้าศูนย์เนี่ยมันก็จะ drop ไปนิดนึงนะแต่ถ้าเป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยค่อนข้างดีนะ อ่ะผมผมเอาเลยกันผมซื้อเลยอ่ะ อ่าเอาร้านค้าที่ ขายมาค่อนข้างหลายใบนะฮะ ผมขอดูก่อน ตัวไหนวะ คือมันมีอ่าอันนี้แล้วกัน ถือว่าดูเป็นร้านที่น่าเชื่อถือนะครับ แต่จริงร้านการ์ดจอมือสองใน Facebook ก็มีนะครับเดี๋ยวผมลองขอลองหาให้ก่อนนะ มีไหมเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอดูเป็นแบบ เป็นผมอยากได้เป็นกลุ่มผมอยากได้เป็นแบบเป็นร้านอ่ะ เออ อยากได้เป็นเป็นร้านค้าอย่างเงี้ยเผื่อว่าจะมีแต่จริงๆถ้าไปหาเนี่ย การ์ดจอมือสองเนี่ยมันก็มีเยอะแยะนะฮะ อันนี้เราวันนี้สายมือสองจริงๆ อ่ะ มือสองแล้วกันเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปดูในกลุ่มก่อน อ่าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ ขาย อ่าประมาณหมื่นห้า อ่าส่วนมากก็ขายกันประมาณนี้นะฮะ หมื่นสามนะครับ โอเค ถือว่าโอเคเลยนะฮะหมื่นสามเราลองไปหาราคาเองนะผมว่า ผมตั้งไว้หมื่นห้าแล้วกันนะฮะบวกลบนะครับหมื่นห้าผมราคาตาม ตามอ่าตาม Shopee หรือตาม Facebook ดีอ่ะ อันนี้อันนี้ต้องหาเองนะขึ้นอยู่กับความเก่งกาจของแต่ละคนนะฮะว่าจะได้ราคาแบบไหนนะครับ เออผมผมตั้งไว้หมื่นห้านะผมคิดไว้หมื่นห้าเลย จะได้แบบงบมันจะได้เออ สวยๆงบได้สวยๆอ่าตอนนี้ก็สามหมื่นกว่าแล้วมา เดี๋ยวเรามาสรุปกันบ้างว่าทำไมต้องเป็นตัวตัวนี้นะครับ อืมคลิกเดี๋ยวคลิกมาดูเลยตัวแรกเนี่ยเป็น ซี พี ยู จาก Intel Core ไอ ห้า นะครับ Gen สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับถามว่าทำไมเอาตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ไอ ห้า มีหก core สิบสอง thread นะครับแถม มีเจ้าตัว Quick Sync Quick Sync คืออะไรนะครับ Quick Sync คือเทคโนโลยีที่สามารถเอาตัวกราฟิกตัว Integrate Graphic ของ Intel เนี่ยมาใช้งานเป็นประเภทอื่นได้เช่นการ stream การ render อะไรประมาณนี้นะฮะก็คือเราสามารถเอามา stream เกมได้นะครับแล้วเราก็ไม่เปลืองแรง ซี พี ยู ด้วยแล้วก็การ์ดจอก็ยัง ขับเกมได้อย่างลื่นนะฮะโอเคประมาณนี้ส่วนอื่นก็ไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะครับอ่าบอร์ดก็เป็น เอ็ม เอส ไอ เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอ Pro นะครับตัวนี้มี เอ็ม ทู นะครับก็ใส่ได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอส เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ กิกนะครับจาก ดับเบิลยู ดี Green เอส เอ็น สามห้าศูนย์ ครับราคาค่อนข้างดีเลยนะฮะซื้อออนไลน์เนี่ยยิ่งถูกนะครับผมแนะนำเลยแรมจากทาง พี เอ็น วาย นะครับถ้าใครสนใจแบบแรมที่ผมบอกเนี่ยคุณจะได้ราคาลดไปอีกเนี่ยหลายร้อยอยู่นะฮะประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับนะจากเจ้าแรมเมื่อต้นคลิปนะครับ แรมจาก Colorful นะครับแล้วก็ Power Supply เนี่ยจากทาง Aero Cool United ครับหกร้อยวัตต์แปดสิบพัทไว้นะฮะ แล้วก็เคสจาก Antec เอ็น เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ นะครับก็ราคาทั้งหมดเนี่ย สามน่าจะประมาณ สามหมื่นสองพัน นะเออประมาณ สามหมื่นสองพัน ถือว่า ไม่ได้แพงบวก หมื่นห้าพัน นะครับบวก หมื่นห้าพัน การ์ดจอผมตีไป หมื่นห้าพัน นะ สามหมื่นสองพัน เนี่ยผมว่าคอมเนี่ยก็ได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าการ์ดจอเนี่ย อาจจะต้องลุ้นกันหน่อยนะ แต่ถ้าใครอยากจะ drop การ์ดจอมาลงมาอีกนิดนึงเนี่ยแล้วก็เป็นการ์ดจอมือหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็ได้เป็นหนึ่งหกห้าศูนย์มือหนึ่งนะฮะ ก็ลองไปหาดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกัน อย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับใครที่ดูนะฮะแล้วก็ วันนี้ก็ดึกแล้วนะครับอาจจะลงคลิปประมาณเที่ยงคืนนะครับตอนนี้ห้าทุ่มสิบเก้านะครับค่อนค่อนข้างดึกเลยกลับบ้านมาก็อาบน้ำแล้วรีบมาทำคลิปเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดตามดูกันว่าเป็นคลิปอะไรนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม thuntsr ครับบ๊ายบายจุ๊กรู